สภาพถนนที่ออกมาจากเขื่อนมูลบนนะครับ เพื่อที่จะมุ่งหน้าไปที่ อำเภอวังน้ำเขียว ถนนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ถนนชำรุดเยอะเลย สลับกันดีบ้างชำรุดบ้าง ฝั่งซ้ายมือเป็นไร่ข้าวโพดครับ เทศบาลตำบลครบุรีใต้ ขอให้ท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพ ไปอำเภอวังน้ำเขียว ช่วงนี้ก็เป็นไร่มันสำปะหลังครับ
อีกห้าร้อยเมตร เลี้ยวซ้าย อีกห้าร้อยเมตร เลี้ยวขวาเข้าสู่ทางหลวงชนบท
เลี้ยวขวาตรงนี้แหละ
เลี้ยวขวาเข้าสู่ทางหลวงชนบท
ใกล้แล้วเข้าสู่เขตอำเภอวังน้ำเขียวแล้ว
ขับต่อไปบนทางหลวงชนบทอีกแปดกิโลเมตร
โปรดคาดเข็มขัดนิรภัยด้วย
บ้านวังน้ำเขียว น่าจะถึงแล้วล่ะ
เลย
วังน้ำเขียวลูก ได้เข้าที่พักแต่หัวค่ำหน่อย
อีกสามร้อยเมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนกบินทร์บุรี ถนนกบินทร์บุรีปักธงชัย
อืม ถึงแล้วล่ะนี่ข้างหน้านี่ ถนนหมายเลขสามศูนย์สี่ ขอบคุณครับสิริ มุ่งหน้าสู่วังน้ำเขียวครับ
ตะกี้มันแอบหลับ
อีไม่แอบแล้วลูกหลับหลับจนกลนเลยแหละ <laughs> เข้าสู่ถนนหลักแล้วครับสามศูนย์สี่จะไปพักค้างคืนที่วังน้ำเขียวครับคืนนี้ครับออกจากภูเขาฟูจิมาครับที่อำเภอคอนบุรี
ดูถนนเป็นอะไร
เขาทำกันลื่นไงลูก ที่เห็นเจดีย์วัดแสงธรรม เดินทางมาถึงอำเภอวังน้ำเขียวแล้วครับ ก็มาเช็คอินที่นี่ครับไร่เลิฟสตรอเบอรี่ เลิฟสตรอเบอรี่ เลิฟสตรอเบอรี่ วังน้ำเขียว เอาไปชมข้างในกันครับ โอ้โห บัตรทอ ไร่เลิฟสตรอเบอรี่อยู่ข้างถนนหมายเลขสามศูนย์สี่นี่เองครับ สองร้อยบาทครับ